สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูตัว Receiver ตัว Onkyo ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ หก หก อี นะครับ ตัวนี้เห็นแจ้งบอกว่า รีโมทใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวลองเช็คปุ่มดูก่อนนะครับ ปุ่มก็ใช้งานได้ปกติ ไม่ค้าง ส่วนรีโมท กดดูมีไฟไหม มีไฟนะครับ เคลียร์เครื่อง เคลียร์เครื่อง เปิดไมค์กดวอลลุ่ม ยังใช้ไม่ได้นะครับ เคลียร์รีโมท กดสองปุ่ม ค้างไว้ รีโมทกระพริบ เทสดู ยังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้แบบนี้ ต้องเข้าไปดูชุดตัวรับของตัวรีโมทนะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์รับรีโมทแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ช่วงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวเซ็นเซอร์น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เปลี่ยนแล้วเราจะมาลอง test กันดูกันนะครับ มา test ดูนะฮะ หลังจากทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็มาลอง test ดู ก็เปิดจากรีโมทเลยครับผม ก็กดฟังก์ชัน เปลี่ยนนะครับ ดูแล้วอาจจะใช้งานได้ปกตินะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ ถ้ารีโมทใช้ไม่ได้ วิธีเช็ครีโมทก็กดกล้องแล้วกด กดรีโมทนะครับ รีโมทจะมีแสงนะฮะ เห็นไหม เราจะมองอินฟราเรดด้วยตาเปล่าไม่เห็น ถ้าถ้ากดแล้วมีแสงแวบๆอ่ะนะฮะ จะมีแสง ก็แสดงว่ารีโมทไม่เสีย ลองเคลียร์รีโมทหรือเคลียร์เครื่องดู ถ้าเคลียร์แล้วไม่หายก็เข้าไปไล่เช็คดูวงจรชุดตัวรับรีโมทนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม